สตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple อันเป็นตำนาน เขาก็ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางในแนวทางการมองการไกลที่เปลี่ยนโฉมหน้าเทคโนโลยีสำหรับผู้บริโภค อย่างไรก็ตาม อีกด้านของสตีฟ จ็อบส์นั้น น้อยคนที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ ความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งของเขากับพุทธศาสนา และอิทธิพลของเส้นทางทางจิตวิญญาณนี้ที่มีต่อผลงานความคิดสร้างสรรค์ และจริยธรรมของ Apple ชื่อของสตีฟ จ็อบส์นั้นก็เปรียบได้กับนวัตกรรมที่ได้ทิ้งร่องรอยที่ลบไม่ออกไว้ในโลกผ่าน Apple บริษัทที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และถึงแม้ว่าจะมีชื่อเสียงดังกล่าวมากมายเกี่ยวกับวิสัยทัศน์อันเหนือชั้น และการไล่ล่าความสมบูรณ์แบบอย่างไม่ลดละ อิทธิพลของพุทธศาสนาต่อชีวิตและงานของจ็อบส์เอง ก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ลึกลับและน่าหลงใหล และเป็นส่วนที่น้อยคนนักที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยคลิปนี้เราก็จะมาเจาะลึกการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของสตีฟ จ็อบส์โดยย้อนลึกลงไปถึงรากเหง้าความเชื่อในพุทธศาสนาของเขากัน รวมไปถึงอิทธิพลต่อจริยธรรมของหนึ่งในแบรนด์ที่โดดเด่นที่สุดของโลก การเดินทางสู่พุทธศาสนาของสตีฟ จ็อบส์นั้นก็เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ 1970 ช่วงเวลาที่เขาแสวงหาความหมายและจุดมุ่งหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในปี 1974 จ็อบส์ก็ได้เริ่มต้นการเดินทางไปยังอินเดีย ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต แรงบันดาลใจจากขบวนการต่อต้าน วัฒนธรรม กระแสหลัก และความปรารถนาที่จะแสวงหาความรู้แจ้ง มันก็ได้ทำให้จ็อบกับแดนเดกเกอร์ได้ร่วมกันเพื่อออกเดินทางมุ่งหน้าสู่หัวใจของอินเดีย เพื่อแสวงหาการชี้แนะทางจิตวิญญาณและปัญญา อย่างไรก็ตามการเดินทางครั้งนี้เองก็ไม่ได้เป็นเพียงเพื่อการค้นหาความจริงทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ยังเป็นการหลีกเลี่ยง หลีกหนีจากวัฒนธรรมการปฏิบัติของสังคมตะวันตกอีกด้วย ในช่วงเวลานี้เองก็เป็นช่วงที่จ็อบได้พบกับพุทธศาสนานิกายเซน ปรัชญาที่ส่งอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตและการทำงานของเขา ผมเชื่อว่าชีวิตเป็นสิ่งที่มีปัญญา และสิ่งต่างๆนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบสุ่มๆ คำพูดเหล่านี้เองก็เป็นคำพูดที่จ็อบใช้กล่าวในการสัมภาษณ์เมื่อปี 1997 กับนิตยสารไทม์ซึ่งมันก็อาจจะถือได้ว่าเป็นการเปิดมุมมองเล็กๆ เกี่ยวกับระบบความเชื่อของเขาที่ได้รับอิทธิพลมาจากคำสอนทางพุทธศาสนา การที่เขาได้พบกับเซนนั้นก็มีจุดเด่นด้านความเรียบง่าย ระเบียบวินัย และการแสวงหาความรู้แจ้ง ซึ่งล้วนเป็นองค์ประกอบที่ส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อจ็อบ และบุคคลสำคัญที่ส่งผลในการเดินทางทางจิตวิญญาณของจ็อบก็คือ คุบงชิโนะโอโตงาวะ พระเซน ผู้นำพิธีแต่งงานของเขากับเอเวอรีน พาวเวอร์ คุบงนั้นไม่เพียงแต่เป็นที่ปรึกษาทางจิตวิญญาณของจ็อบเท่านั้น แต่เขาเองก็ยังเป็นแสงสว่างนำทางจ็อบ ช่วยนำทางเขาผ่านความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนระหว่างการแสวงหาความหมายภายในและโลกภายนอกของธุรกิจและเทคโนโลยี ความสัมพันธ์ของจ็อบกับครูบงนั้นก็ได้เน้นย้ำถึงผลกระทบอันลึกซึ้งของพุทธศาสนานิกายเซนที่มีต่อชีวิตของเขา ตลอดจนอิทธิพลต่อแนวทางธุรกิจ การออกแบบและความเป็นผู้นำ หลักการของพุทธศาสนานิกายเซนนั้นก็ได้แทรกซึมไปทุกแง่มุมของปรัชญาและการออกแบบของ Apple ภายใต้การนำของจ็อบ การที่เน้นความเรียบง่าย การใช้งานได้จริง และความสวยงามสง่างามในผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Apple มันก็สะท้อนถึงหลักความเรียบง่ายแบบเซน นั่นเป็นหนึ่งในมนตราของผม มุ่งเน้นและเรียบง่าย คำพูดเหล่านี้เองก็เป็นคำพูดของจ็อบที่กล่าวกับนิตยสาร Business Week ในปี 1998 ความเรียบง่ายอาจยากกว่าความซับซ้อน คุณต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อให้ความคิดของคุณสมบูรณ์ เพื่อทำให้มันเรียบง่าย การเดินทางของสตีฟ จ็อบส์กับพุทธศาสนา มันก็ได้เน้นย้ำถึงการผสมผสานอันโดดเด่น ระหว่างจิตวิญญาณและนวัตกรรม ความมุ่งมั่นของเขาต่อหลักการแบบเซน ไม่เพียงแต่หล่อหลอมชีวิตส่วนตัวของเขาเท่านั้น แต่มันก็ยังได้กำหนดวัฒนธรรมและผลิตภัณฑ์ของ Apple อีกด้วย มรดกของจ็อบเองก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของการบูรณาการภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณ เข้ากับวิสัยทัศน์เชิงผู้ประกอบการ โดยหยิบยื่นข้อมูลเชิงลึก อันมีค่าต่อบทบาทต่อการตระหนักรู้ในกระบวนการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 1997 สตีฟ จ็อบส์ หนุ่มไฟแรง เขาก็ได้เดินทางพร้อมเป้สะพายหลัง และความกระหายใคร่รู้ที่ไม่อาจจะดับลงได้ มุ่งหน้าสู่การผจญภัยที่จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาเอง จุดหมายปลายทางครั้งนี้ก็คืออินเดีย โดยสิ่งที่จ็อบค้นหานั้นไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ธรรมดา แต่เป็นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การเดินทางสู่อินเดียของจ็อบนั้นก็ได้รับแรงผลักดันมาจากความปรารถนาในการค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งของชีวิต โดยเขาได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือที่เขาอ่าน และแนวคิดต่อต้านกระแสหลักในช่วงเวลานั้น และด้วยการร่วมมือจากสตีฟ วอซเนีย จ็อบก็ได้เริ่มการเดินทางด้านเทคโนโลยี ที่ต่อมามันก็จะปฏิวัติโลกใบนี้ และด้วยความเชื่อจากการเดินทางทางจิตวิญญาณในอินเดีย มันก็จะได้วางรากฐานความเชื่อทางปรัชญาให้กับเขาเอง และแดนคอตกี้เพื่อนร่วมชั้นจากกรีดคอลเลจการร่วมผจญภัยในอินเดียของจ็อบนั้นมันก็ช่างปั่นป่วน และเต็มไปด้วยการเรียนรู้ เขาเผชิญหน้ากับแนวทางปฏิบัติและคำสอนทางจิตวิญญาณมากมาย แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่สะกิดใจเขาได้ นั่นก็คือปรัชญาของพุทธศาสนานิกายเซนที่เน้นเรื่องความเรียบง่าย สติรู้ตัวและความเชื่อมโยงของสรรพสิ่ง มันก็ได้สะท้อนลึกลงไปในจิตใจของจ็อบมากที่สุด และในตอนที่อยู่อินเดียนั้นจ็อบเขาก็ได้ค้นพบกับหนังสืออัตชีวประวัติของโยคีโดยปรมาจารย์พระโยคานันทะ หนังสือเล่มนี้ก็ได้แนะนำให้เขารู้จักกับหลักการปฏิบัติสมาธิ และการค้นหาความหมายภายในตนเอง การประสานระหว่างความลึกลับแบบตะวันออกและความเป็นเหตุเป็นผลทางวิทยาศาสตร์ในหนังสือเล่มนี้ มันก็ได้ดึงดูดจ็อบเป็นอย่างมาก และทำให้เขาได้มองเห็นโอกาสในการผสมผสานเทคโนโลยีกับจิตวิญญาณ ความสำคัญของหนังสือนั้นก็ยังแสดงให้เห็นในเวลาต่อมาอีกด้วย เมื่อจ็อบได้เลือกมอบหนังสือเล่มนี้ให้เป็นของขวัญแก่ผู้ร่วมงานศพของเขาเอง การแสวงหาทางจิตวิญญาณในอินเดียของสตีฟ จ็อบส์มันก็ได้วางรากฐานสำหรับการมีส่วนร่วมตลอดชีวิตของเขากับพุทธศาสนานิกายเซน หลักการของเซนที่เน้นประสบการณ์ตรง สัญชาตญาณ และการบ่มเพาะสติ มันก็ได้กลายเป็นแนวทางในชีวิตของจ็อบ เมื่อเขากลับมายังสหรัฐอเมริกา หลักการเหล่านี้เอง มันก็เริ่มส่งอิทธิพลอย่างละเอียด ต่อแนวทางของเขาในการออกแบบนวัตกรรม และความเป็นผู้นำที่ Apple คำสอนของโอโตกาวะนั้น มันก็ได้ทำให้จ็อบได้ดื่มด่ำกับหลักปฏิบัติของพุทธศาสนานิกายเซนมากขึ้น รวมถึงการทำสมาธิและการแสวงหาความเรียบง่าย การเป็นพี่เลี้ยงครั้งนี้ มันก็ได้ทำให้จ็อบเข้าใจเซนอย่างลึกซึ้ง และฝังคำสอนของเซนลึกลงไปในชีวิตส่วนตัวและอาชีพของเขาอีกด้วย การที่สตีฟ จ็อบส์ได้ค้นพบกับพุทธศาสนาตั้งแต่อายุยังน้อยในอินเดียนั้นก็เรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นมากกว่าการผจญภัยแบบวัยรุ่น มันคือการสำรวจทางจิตวิญญาณและความเข้าใจในตนเองอย่างลึกซึ้ง การแสวงหาทางจิตวิญญาณของสตีฟ จ็อบส์นั้น มันก็ไม่ได้สิ้นสุดลงหลังจากที่เขากลับจากอินเดียแต่อย่างใดเลย แต่หลังจากกลับจากอินเดียแล้ว มันก็กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการนำหลักการทางพุทธศาสนานิกายเซนมาผสมผสานเข้ากับชีวิตของเขาเองเลย พอหลังจากกลับมาแล้วเขาก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิที่ศูนย์นั่งสมาธิเซนขั้นนงโดเซนเป็นประจำ เพื่อศึกษาคำสอนของพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และด้วยความเรียบง่าย ความเข้มข้นในการฝึกฝนแบบเซน โดยเน้นไปที่ช่วงเวลาปัจจุบันและการแสวงหาความรู้แจ้งผ่านการทำสมาธิ มันก็ได้ดึงดูดสุนทรียศาสตร์แบบมินิมอลและการแสวงหาความสมบูรณ์แบบของสตีฟ จ็อบส์เขารับเอาวิถีชีวิตแบบมินิมอลโดยมักจะตกแต่งบ้านของเขาอย่างประหยัด ด้วยวิธีการนี้มันก็ถูกนำมาใช้กับการทำงานที่ Apple ด้วย โดยสตีฟ จ็อบส์นั้นก็จะตอกย้ำถึงความเรียบง่ายอยู่ตลอดในการออกแบบและการใช้งาน ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป และมุ่งเน้นที่แก่นแท้ของผลิตภัณฑ์ โดยจ็อบส์เขาก็เชื่อว่าในการสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างที่เป็นนวัตกรรมอย่างแท้จริงนั้น เราก็ต้องโฟกัสอย่างมากกับปัจจุบัน ซึ่งเป็นหลักการที่เขาบังคับใช้อย่างจริงจังภายในกระบวนการพัฒนาของ Apple อิทธิพลของเซนที่มีต่อการออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Apple นั้น มันก็เห็นได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่อินเทอร์เฟซที่ดูเก๋ไก๋และใช้งานง่ายของ Macintosh ไปจนถึงความเรียบง่ายอันปฏิวัติวงการของ iPhone ผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นนั้นก็สะท้อนให้เห็นถึงสุนทรียภาพแบบเซน นั่นก็คือหนึ่งในมนตราของผม โฟกัส และความเรียบง่าย จ็อบเขาก็ได้กล่าวไว้ และความเรียบง่ายเหล่านี้นั้น บางทีแล้วมันก็อาจจะยากกว่าความซับซ้อนเสียอีก เรานั้นก็ต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อทำให้แนวคิดของเรานั้นชัดเจน จนเกิดเป็นความเรียบง่าย แต่มันก็จะคุ้มค่าเมื่อเราไปถึงจุดนั้น เพราะหากไปถึงแล้ว เราก็สามารถเขย่าภูเขาได้เลย และในขณะที่เรากำลังสำรวจชีวิตและมรดกของจ็อบที่เขาทิ้งเอาไว้นั้น เราก็จะยิ่งเห็นได้ชัดเจนว่า วิธีการใช้ชีวิตและทำงานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเซนของเขานั้น มันก็ได้ทิ้งร่องรอยประทับไว้บนโลกเทคโนโลยีทำให้ Apple เป็นสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมและความเป็นเลิศในการออกแบบ เขาไม่ได้แค่เพียงเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังได้นำเสนอตัวอย่างที่น่าสนใจว่าการฝึกฝนทางจิตวิญญาณสามารถจะช่วยต่อยอดความพยายามทั้งในเรื่องส่วนตัวและในอาชีพการงานได้อีกด้วย ความมุ่งมั่นของจ็อบในการฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ก็ถือเป็นรากฐานสำคัญในการปฏิบัติทางจิตวิญญาณของเขา การทำสมาธิซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา มันก็ช่วยให้เขาพัฒนาความคิดที่ชัดเจน และจิตใจที่สงบได้มากยิ่งขึ้น ทำให้เขานั้นสามารถนำทางสภาพแวดล้อมที่มีความกดดันสูงของซิลิคอนวัลเลย์ด้วยวิธีการที่ผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ระหว่างความเข้มข้นและความสงบ ปฏิบัติตามหลักสติคือการมีสติและตื่นตัวอย่างเต็มที่ สะท้อนให้เห็นการเอาใจใส่ในรายละเอียดอย่างพิถีพิถันของจ็อบ และความสามารถในการจดจ่อกับการทำงานอย่างจริงจังได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่กลายเป็นจุดเด่นบนแนวทางของ Apple ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยตัวจ็อบเองเขาก็มักจะพูดถึงว่าพุทธศาสนาแบบเซนนั้นส่งอิทธิพลต่อการทำงานของเขาอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการออกแบบผลิตภัณฑ์และประสบการณ์ของผู้ใช้ อย่างไรก็ตาม อิทธิพลอันลึกซึ้งของพุทธศาสนาแบบเซนนั้นที่มีต่อชีวิตของจ็อบบางทีแล้วมันก็อาจจะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนที่สุด ในงานแต่งงานของเขากับเอเวอรีน พาวเวล ในพิธีกรรมที่ดำเนินการโดยโคบุนชิโนะโอโตกาวะ มันก็ได้เป็นสัญลักษณ์ของการหลอมรวมชีวิตส่วนตัวและจิตวิญญาณของจ็อบเข้ากับความพยายามในอาชีพของเขา เหตุการณ์นี้มันก็ได้เน้นย้ำว่าพุทธศาสนาเป็นส่วนสำคัญในตัวตนของจ็อบได้อย่างไร โดยชี้นำมุมมองของเขาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครอบครัวและความรับผิดชอบของเขาในฐานะผู้นำ อย่างไรก็ตามครับ เส้นทางของเขานั้นมันก็ไม่ได้สวยหรูอะไรมากมายหรอกครับ เพราะว่าเขานั้นต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายตลอดอาชีพการงานของเขา ไม่ว่าจะเป็นการถูกขับไล่ออกจาก Apple ในปี 1985 ไปจนถึงการที่เขาต้องต่อสู้กับโรคมะเร็ง และถึงแม้ว่าพุทธศาสนาจะไม่ทำให้เขาได้อยู่ในกายสังขารนั้นได้ตลอดไป แต่มันก็ยังทำให้เขามีกรอบปรัชญาในการเผชิญกับความยากลำบากเหล่านี้ แนวความคิดเรื่องความไม่เที่ยง มันก็ได้เป็นหลักคำสอนในพุทธศาสนา และมันก็ได้ช่วยให้จ็อบตระหนักถึงธรรมชาติอันไม่แน่นอนของความสำเร็จและความล้มเหลว ส่งเสริมความยืดหยุ่นเมื่อต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก มุมมองนี้เองมันก็มีความสำคัญในปี 1997 เมื่อจ็อบนั้นกลับมาที่ Apple ตอนที่บริษัทกำลังประสบปัญหา และการกลับมาครั้งนี้มันก็ได้ทำให้สตีฟ จ็อบส์นำพาบริษัทไปสู่การพลิกฟื้นธุรกิจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ หัวใจสำคัญในความสำเร็จของ Apple ภายใต้การนำของสตีฟ จ็อบส์คือวัฒนธรรม ที่ให้ความสำคัญไม่เพียงแต่ความเป็นเลิศในด้านเทคนิคเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเรียบง่ายและการออกแบบที่มุ่งเน้นไปที่มนุษย์ วัฒนธรรมนี้ก็เป็นภาพสะท้อนโดยตรงของการปฏิบัติทางพุทธศาสนาแบบนิกายเซนของจ็อบ โดยเฉพาะหลักการของสติ การมีสมาธิ และการแสวงหาความสมบูรณ์แบบวลีเด็ดของจ็อบที่หลายๆคนนั้นก็คงคุ้นหูกันดีก็คือ จงหิวโหย จงโง่เขลา ซึ่งเป็นคำพูดจาก Whole Earth Catalog ซึ่งก็ความหมายตรงกับคำว่าจงกระหายที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ และจงถ่อมตัวเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่เขาพูดซ้ำในคำปราศัยเปิดตัวในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดอันโด่งดังในปี 2007 มันก็ได้สรุปปรัชญาชีวิตของเขาไว้ได้อย่างครบถ้วน อิทธิพลของเขามันก็ได้ส่งเสริมสภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้และความถ่อมตัวอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งก็ได้กลายมาเป็นเอกลักษณ์ของ Apple การมีส่วนร่วมของจ็อบในการออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Apple ก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนที่สุดแล้วถึงมรดกที่เขาได้สร้างเอาไว้ ในช่วงที่จ็อบบริหาร Apple อยู่นั้น Apple ก็ได้มีนโยบายรักษาสิ่งแวดล้อม และยังมีการลงทุนในพลังงานหมุนเวียน พลังงานบริสุทธิ์ และมีความพยายามในการรักษามาตรฐานจริยธรรมด้านแรงงานตลอดระบบห่วงโซ่อุปทานของตน จ็อบเองเขาก็เชื่อว่าธุรกิจนั้นมันมีพันธะในด้านศีลธรรมที่จะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ดีกับสังคม ซึ่งความเชื่อนี้ยังคงเป็นแนวทางในปรัชญาขององค์กร Apple อย่างไรก็ตาม เขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการผนวกรวมสติและจิตวิญญาณเข้ากับแนวทางปฏิบัติในสายธุรกิจนั้น มันก็สามารถนำไปสู่การริเริ่มที่ทันสมัย และส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างลึกซึ้ง ปัจจุบันบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งก็ได้นำโปรแกรมฝึกสติมาใช้กับพนักงาน แน่นอนว่าทุกคนนั้นก็ต้องเคยสัมมนากันมาบ้าง โดยพวกเขาก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของความเป็นอยู่ที่ดี การมีสมาธิ และความรับผิดชอบทางจริยธรรม ซึ่งมันก็เป็นการเคลื่อนไหวที่จ็อบได้ริเริ่มเอาไว้ เขาได้แสดงให้โลกได้เห็นแล้วว่าผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนั้น มันเกิดขึ้นจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความต้องการ ความปรารถนา และความใฝ่ฝันของมนุษย์ และเทคโนโลยีที่ดีที่สุดนั้น มันก็ควรทำหน้าที่ส่งเสริมสร้างสรรค์ชีวิตมนุษย์ให้ไปในทางที่ดี ความมุ่งเน้นของจ็อบที่มีต่อการเจริญสติ ซึ่งก็คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างสมบูรณ์และมีส่วนร่วมกับงานตรงหน้า มันก็ถือได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขามีความสามารถในการมองเห็นและลงมือสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆ ที่ปฏิวัติวงการได้ และถ้าสตีฟ จ็อบส์ทำได้ เราทุกคนก็ทำได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามครับ เรื่องราวของชีวิตสตีฟ จ็อบส์นั้น ก็ถือว่าได้เป็นเครื่องเตือนใจอันล้ำค่าถึงศักยภาพของวิธีการที่สมดุล ซึ่งให้ความสำคัญกับทั้งความปรารถนาทางจิตวิญญาณและวัตถุ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงไม่มีที่สิ้นสุดของเทคโนโลยี และค่านิยมของมนุษย์ เรื่องราวชีวิตของสตีฟ จ็อบส์มันก็ได้นำเสนอมุมมองอันล้ำค่าเกี่ยวกับบทบาทของสติ ในการกำหนดอนาคต การมุ่งมั่นสู่แนวทางแบบองค์รวม ที่ให้ความสำคัญกับจินตนาการหรือความคิดสร้างสรรค์ สติ และความรับผิดชอบทางจริยธรรม มันก็จะช่วยผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่เรามีร่วมกัน การประสานจิตวิญญาณและเทคโนโลยีอันน่าทึ่งของสตีฟ จ็อบส์มันก็เป็นแรงบันดาลใจ เตือนใจเราถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดที่เป็นจุดบรรจบกันของสติและนวัตกรรม